I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่อยู่ไปก็ไร้ค่าแข้งนอกสายตาสอดโดนกระชากพ้นแมนยูซัมเมอร์นี้หลังเอริกเทนฮักมองข้ามไม่ให้โอกาสตลอดทั้งฤดูกาลวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมล่าสุดนะครับอาสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของตุรกีได้รายงานว่าในเวลานี้อันตายบายินเดียผู้รักษาประตูมือสองของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เตรียมที่จะกลับไปเฝ้าเสาในบ้านเกิดอีกครั้งหลังจากจบฤดูกาลนี้โดยมีรายงานว่าสโมสรกาลาตาสลายยักษ์ใหญ่ของแดนไก่งวงในเวลานี้สนใจคว้าตัวบายินเดียผลจากมานั่งสำรองของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งอันไตบายินเดียย้ายจากเฟเนบาเช่มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัว สี่ ล้านปอนด์เท่านั้นโดยเซ็นสัญญา สี่ ปีนะครับเพื่อเข้ามาแทนที่ของดีนแฮนเดอร์สันที่ย้ายไปร่วมทีมคริสตัลพาเลซแต่กลับกลายเป็นว่าเจ้าตัวเพิ่งได้ลงเฝ้าเสาไปเพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้นในศึก เอฟ เอ คัพรอบ สี่ บุกไปชนะนิวพอร์ตเคาน์ตี้ สี่ ประตูต่อ สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมช่วงต้นปีที่ผ่านมาในช่วงที่อังเดโอนาน่าไปรับใช้ทีมชาติแคเมรูนในศึกเอฟคอนในขณะที่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอันไตบายินเดียมีชื่อเป็นตัวสำรองต่อจากอังเดโอนาน่ามือหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึง สามสิบห้า เกมแต่บายินเดียไม่เคยได้รับโอกาสจากเอริกเทนฮากให้ลงเฝ้าเสาเลยแม้แต่นาทีเดียวเช่นเดียวกับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและคาราบาวคัพซึ่งเจ้าตัวก็ได้เคยเปิดใจหลังจบเกม เอฟ เอ คัพที่ชนะนิวพอร์ตเคาน์ตี้ว่าตนนั้นต้องการโอกาสสัมผัสเกมมากกว่านี้และล่าสุดนะครับมีรายงานว่าเจ้าตัวได้หมดความอดทนกับการรอโอกาสได้แสดงผลงานและต้องการลงสนามอย่างสม่ำเสมอนะครับจึงได้ขอย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วทำให้สโมสรกาลาตาสลายได้เฝ้าติดตามสถานการณ์ของอันไตบายินเดียอย่างใกล้ชิดและพร้อมคว้าโอกาสกลับไปเฝ้าเสาในบ้านเกิดอีกครั้งในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้หลังจากเคยเห็นฝีมือของนายด่านผู้นี้นะครับในสมัยที่ร่วมงานกับเฟเนบาเช่ในปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสาม โดยบายินเดียพาทีมคว้าแชมป์ซุปเปอร์ลีกตุรกีในปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ด้วยและติดทีมชาติชุดใหญ่ตุรกีไปแล้ว แปด นัดโดยคาดว่ากาลาตาสลายจะยื่นข้อเสนอคว้าตัวอันตายบายินเดียในราคา สอง ล้านปอนด์ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับสลับขั้วแมนยูอาจใส่เมสันกรีนวูดลงไปในข้อเสนอคว้าตัวควารัสเคเรียทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมใช้ไม้เด็ดในการคว้าตัวดาวยิงชาวจอร์เจียจากทีมดังของเซเรียอิตาลี ด้วยการใส่ชื่อของกองหน้าดาวรุ่งชาวอังกฤษลงไปในข้อเสนอที่กำลังจะยื่นหลังมีรายงานว่ายักษ์ใหญ่จากอิตาลีติดต่อขอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอเซ็นเมสันกรีนวูดในช่วงซัมเมอร์นี้วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมใส่ชื่อของเมสันกรีนวูดกองหน้าดาวรุ่งของทีมไปในข้อเสนอยื่นซื้อกองหน้าตัวเก่งของนาโปลีอย่างควิกซ่าคาวาลัสเคเลียตามรายงานจากเดลิเมลสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีรายงานว่านาโปลีได้ติดต่อหาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเมสันกรีนวูดในช่วงซัมเมอร์นี้และมีการคาดการณ์กันว่ากองหน้าวัย ยี่สิบสอง ปีจะย้ายออกจากปีศาจแดงเป็นการถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกันหลังจากในฤดูกาลนี้ถูกปล่อยตัวให้กับเคตาเฟ่ยืมตัวใช้งานเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วกรีนวูดโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจให้กับเคตาเฟ่นะครับโดยยิงไปแล้วถึง สิบ ประตูจากการลงเล่น สามสิบสี่ นัดโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากให้เมสันกรีนวูดย้ายทีมแบบถาวรเพราะเนื่องจากพวกเขาต้องการเซ็นสัญญานักเตะใหม่เข้ามาร่วมทีมด้วยเช่นกันโดยมีรายงานว่าคาวาลัสเคเลียคือหนึ่งในตำแหน่งตัวลุกริมเส้นคนใหม่นะครับที่ทีมปีศาจแดงต้องการที่จะได้ตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ทว่าค่าตัวของทางคาวาลัสเคเลียที่นาโปลีตั้งไว้ค่อนข้างที่จะแพงเหมือนกันนะครับตามรายงานล่าสุดโดยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นที่จะต้องควักเงินไม่ต่ำกว่า แปดสิบหก ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับปีกชาวจอร์เจียวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้นั่นทำให้ทีมปีศาจแดงต้องมานั่งคิดกันใหม่นะครับว่าจะทำอย่างไรกับดิวดิวนี้ล่าสุดเดลิเมลสื่อชื่อดังได้ออกมารายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ยอมจ่ายเงินจำนวนมากขนาดนั้นเพื่อคว้าตัวคาวาลัสเคเลียอย่างแน่นอนเนื่องจากพวกเขาคิดว่าเป็นราคาที่สูงเกินไปแต่มีรายงานว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะใส่ชื่อของเมสันกรีนวูดกองหน้าดาวรุ่งชาวอังกฤษลงไปในดีลนี้นะครับเพื่อลดค่าตัวของคาวาลัสเคเลียลงมาและจะเพิ่มเงินให้นาโปลีอีก สี่สิบ ล้านปอนด์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำแบบนี้ได้ก็เพราะว่าพวกเขายังไม่สามารถหาทางออกกับเมสันกรีนวูดได้หลังจากที่ตัวนักเตะรายนี้พ้นคดีทำร้ายร่างกายแฟนสาวแต่กระแสต่อต้านนั้นยังแรงอยู่นะครับเกินกว่าที่จะดึงตัวกลับมาร่วมทีมได้โดยคาดกันว่านาโปลีน่าจะถูกใจข้อเสนอนี้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นให้เนื่องจากก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าเมสันกรีนวูดหากตัดเรื่องคดีฉาวออกไปแล้วนั้นไม้เขียวคือหนึ่งในนักเตะกองหน้าที่น่าสนใจมากที่สุดคนหนึ่งในยุโรปนอกจากนี้แล้วเมสันกรีนวูดยังถูกหลายๆทีมในยุโรปลุมจีบมาแล้วในช่วงที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาเรื่องอนาคตของนักเตะรายนี้ไม่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนาแอตเลติโกมาดริดมาลายจูเวนตุสและเสือเหลืองบูรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่มีรายงานว่าเซอร์จิมแรดคลิฟพร้อมพิจารณาข้อเสนอขายขาดเมสันกรีนวูดที่มีราคาอย่างน้อยคือ ห้าสิบ ล้านปอนด์ขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นดีลที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับเมสันกรีนวูดที่จะใช้เป็นข้อเสนอลดราคาคาวิกซ่าคาวารัสเคเลียเนื่องจากดูแล้วกระแสต่อต้านน่าจะยังรุนแรงอยู่นะครับและจะไม่สามารถดึงตัวเมสันกรีนวูดกลับมาร่วมทีมได้แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรคุ้มหรือไม่สำหรับดีลนี้ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูแอบยิ้มสโมสรนี้ติดป้ายราคาโตดิโบซัมเมอร์นี้ล่าสุดนะครับฟราบิซิโอโรมาโนผู้สื่อข่าวสายตลาดนักเตะแถวหน้าได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถคว้าตัวนองแคลโตดิโบปากันหลังทีมชาติฝรั่งเศสเข้าร่วมทีมได้ด้วยสนนราคาไม่แพงที่ สามสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งเป็นตัวเลขที่สโมสรนี้ยินดีรับไว้เพื่อปล่อยนักเตะออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศสของนี้เคยตกเป็นข่าวว่าถูกเชลซีตามจีบอย่างหนักถึงขั้นลุกติดต่อเบื้องต้นกับเอเจนต์ของนักเตะแล้วด้วยและยังถูกลือว่าเป็นเป้าหมายของสโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์เช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามรายงานในหน้าสื่อฝรั่งเศสเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนได้ระบุว่าโตดิโบจะไม่ถูกขายให้ทั้งเชลซีและสเปอร์แต่จะถูกทางเซอร์จิมแรดคลิฟเก็บเอาไว้เพื่อให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเดียวเท่านั้นและด้วยการที่เวลานี้เซนเตอร์แบ็กของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีตัวเลือกน้อยทำให้ถ้าโตดิโบย้ายมาร่วมทีมจริงก็น่าจะได้ยึดตำแหน่งตัวจริงทันทีและทำให้เซนเตอร์บางรายต้องถูกขายออกไปในเวลาเดียวกันล่าสุดนะครับโรมาโน่ได้ระบุว่าสโมสรนี้จะตั้งราคาขายโตดิโบเอาไว้ที่ประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะคว้าตัวโตดิโบไปร่วมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเอาจริงแมนยูเตรียมทุ่มเงินฉุดไอวานโทนี่ล่าตะข่ายซัมเมอร์นี้ล่าสุดนะครับทีมทอล์กสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษได้ออกมารายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมยื่นข้อเสนอขอคว้าตัวไอวานโทนี่หัวหอกตัวเก่งของเบรนท์ฟอร์ดมาเสริมทัพในซีซั่นหน้าแล้วแต่มีรายงานว่าเบรนท์ฟอร์ดสโมสรร่วมศึกพรีเมียร์ลีกยังไม่ตอบตกลงนะครับเนื่องจากหวังฟันเงินเข้ากระเป๋าก้อนโตในช่วงซัมเมอร์นี้โดยสื่อเจ้าดังกล่าวอ้างเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมว่าในเวลานี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตัดสินใจทาบคว้าตัวไอวานโทนี่เพื่อดึงตัวมารับภาระสำคัญในตำแหน่งหัวหอกเนื่องจากในเวลานี้สโมสรมีเพียงแค่รัสมุสฮอยลุนสตาร์ทีมชาติเดนมาร์กเป็นหน้าเป้าที่แท้จริงเพียงรายเดียวเท่านั้นหลังจากที่จบฤดูกาลนี้อองโตนี่มักซิยาลจะย้ายออกจากทีมไปโดยฮอยลุนแสดงให้เห็นว่าไม่อาจทำให้สโมสรประสบความสำเร็จได้มากพอ ต่อกรณีของไอวานโทนี่นะครับซึ่งกลับมาลงเล่นได้เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเจ้าตัวมีผลงานสอยตะข่ายไปสี่ลูกจากการลงสนามสิบหกเกมและซัดประตูแรกในนามทีมชาติอังกฤษได้แล้วนะครับจากการรับใช้ทีมชาตินัดที่สองและที่สำคัญสตาร์วัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้เหลือสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดจนจบซีซั่นหน้าเท่านั้นอีกทั้งเจ้าตัวแสดงความปรารถนาย้ายสังกัดอย่างชัดเจนนะครับด้วยหลังยินดีรับใช้สโมสรต่อในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวจึงทำให้เป็นที่มั่นใจแล้วนะครับว่าทีมของกุนซือโทมัสแฟงมีความพร้อมที่จะขายดาวดังแลกกับการรับเงินก้อนโตแทนที่จะรอเสียเขาไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์หน้ากันนั้นก็ดีนะครับทีมทอล์กได้ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสนอจ่ายค่าตัวไอวานโทนี่เป็นจำนวนเงินสี่สิบล้านปอนด์แต่ทางเบรนท์ฟอร์ดบอกปัดไปแล้วนะครับเนื่องจากต้องการได้เงินที่สูงกว่านั้นและทำให้ทีมปีศาจแดงต้องคิดหาลู่ทางที่จะทำให้เบรนท์ฟอร์ดยอมใจอ่อนสำหรับดีลของไอวานโทนี่ส่วนตัวแอดมินมองว่าเหมาะสมแล้วนะครับในราคาสี่สิบล้านปอนด์ซึ่งถ้าหากสูงกว่านั้นน่าจะไปมองหาดีลอื่นน่าจะดีกว่าแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรค่าตัวของไอวานโทนี่ควรที่จะเหมาะสมที่เท่าไรลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายนะครับของวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบสวัสดีครับ
Let's go. If you're ready, let me know. Let me know. Let me know.